ก็ไม่นึกว่าจะเจอของจริงนะครับ
เธอไปไลฟ์ไอ้นี่ไหม
เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินลงไปก่อนนะ
เธอ
รู้สึก
เธอไปเอาไปไปเปิดไลฟ์ Shopee ร้านเราตรงนั้นบ้างไหมเหมือนที่เขาทำนั่นน่ะ
เราจะเห็นเดี๋ยวผมเปิดเปิดตรงหน้าเอาไม่ใช่ เอ่ออันนี้จะเป็นโซนที่ เขาเรียกว่า รถบัสเนาะรอรถบัสรถเมล์นะครับข้างในคือการไลฟ์สดทั้งหมดเลยนะครับ ในนี้คือ ผมไม่รู้ว่าไลฟ์ช่องทางไหนแต่ว่า เต็มไปหมดเลยยันนู่นเข้าไปข้างในอีกใช่ไหม นะอ่ะ ไปไหนต่อวันนี้
ไปอีเกียแต่เดี๋ยวต้องเปิด จีพีเอส
เดินอ่ะเปิด
อ่ะงงอยู่
จี พีเอส โอเคเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเดี๋ยวไปอีเกียกันครับ ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ไทย ทุกอย่างแม่ง คือเลขไทยหมดเลย แต่คูณสี่คูณห้าเข้าไปอ่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ่อไก่
โค้กขวดละแปดเหรียญ
อ่ะโค้ก โค้กนี่นึกว่าถูกนะแปดแปดเท่าไหร่แปดเหรียญ
แปดเหรียญ อ่ะ
โดนไปสิบ
คิดเลขกลมๆคูณห้า
เออคูณห้าเข้าไปแปดห้าสามสิบคูณละสามสี่สิบ
สี่สี่แปดห้าสามสิบอะไรหรอ
เอาตกเลขอีกอ่ะ สี่สิบสี่สิบ
แปดแปดห้าสี่สิบ
ก็คือขวดขวดประมาณเท่ามือผมอะ ก็นะถือว่า
ขวดละสิบบาทในไทยมั้ยใช่ป่ะในไทยขวดละสิบ
สิบสิบสามบาท
เออที่นี่ขวดละแค่แปด
เราต้องเดินไปข้างล่าง
ข้างล่างไม่ต้องขึ้นใช่ป่ะ
เออถ้าไม่ใช่แล้วก็เดินกลับมาแค่นั้นเอง นี่เรากำลังไปอีเกียครับนี่คือสภาพที่นี่เขาเรียกเลยนะ โตชัว
คืนหวาน
ซืนวานนะฮะผมใช้
อันนี้
ตรอกซืนวาน
อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็น feel แบบแฟลตของพวก government นะคะมันจะเป็นแบบสไตล์แบบ
เออ
pattern เหมือนเหมือนกันเหมือนแฟลตแฟลตข้าราชการในไทยอ่ะ
อ๋อ
เออถ้าเป็นบ้านที่เราอยู่ที่เป็นแบบของแบบให้ประชาชนเช่าอยู่ได้นะจะเป็นคอนโดมิเนียมที่ดูแบบ
อ่า
modern กว่านี้หน่อยแต่ดูดู pattern อันเนี้ยก็คือ
pattern เหมือนเดิมเหมือนกันหมด
เออใช่เป็นแบบ government ใช่
ใคร ใครเคยดูอ่าคนเล็กหมัดเทวดา มันจะเป็นแบบนั้นเลย <laughs> เอาใหม่เลยแบบไหน
มันไม่เห็นหน้าเราอ่ะ เนี่ยคนเล็กเหมือนกัน อากาศวันนี้เท่าไหร่นะสิบสิบห้าสิบแปดใช่ปะ
ใช่สิบเก้าแล้วตอนนี้ยี่สิบแล้ว
สิบเก้าแล้วก็อุ่น
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมเสียบชาร์จแบตเอาเธอเสียบมาหน่อย ขึ้นสะพานไปอีเกีย นี่ละเขาลาดยางมะตอยด้วยนะบอก กลัวลื่นเอาให้ดู นี่ไงเขาลาดยางมะตอยด้วย ตื่นเต้นไปหมด ไปไหน ไกด์ของเรานะครับ อ่ะไปต่อเลยขวา
เออจริงๆอ่ะ เมื่อกี้เราเดิน
ทำไมเราไม่เดินข้างบนวะ ข้างหลังก็คือห้างอีกที่หนึ่ง หลายคนอาจจะไปเที่ยวข้างในเมืองไปไหว้พระไหว้พระ
ไม่
อันนี้เรามาใช้ชีวิตให้ดูว่าชีวิตจริงแม่งเป็นยังไงเนี่ย
ไม่ถ้าให้ ถ้าไปไหว้พระช่วงเนี้ยตรุษจีนเนี่ย คือ แน่นค่ะคนแน่นฉันจะสำลักควันธูป
แน่น
แบบ อย่าหาทำเลย
เราก็มีความสามารถมาในช่วงตรุษจีนได้เหมือนกันนะ
เออ อย่าหาทำ เอาไว้ช่วงที่คนโล่งๆ ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไปไหว้พระขอพรช่วงเนี้ย
อืม
คุณคิดว่าท่านคะจะฟังครบทุกคนไหม พรของคุณอาจจะไม่ถึงหูท่านก็ได้ เออ
เนี่ย
เอาไว้ช่วงที่คนน้อยๆ ค่อยไปขอพร
ไม่เข้าใจเหมือนกันผมเหมือน challenge ตัวเองเหมือนกันนะผมได้ผมเข้าประเทศมาผมไม่มีอะไรติดตัวเลย
เรา
จนเดินผ่านออกตมมาเนี่ย
เราเห็นคนถือถุงอีเกียแล้ว
แล้วผมก็เพิ่งได้ ผมก็เพิ่งได้เงินกับบัตรอะไรนะออโตพุสที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
Octopus Octopus
ที่นี่ที่นี่
อืมลืม
มันจะเรียกแปลกๆหน่อยอ่ะ
เปิดแป๊บ
อืมก็ได้มาสองร้อย
สองร้อยเหรียญ
ใช่
ตอนนี้เหลือเท่า
ซึ่งราคาที่นี่ก็คือเหมือนสองร้อยบาทไทยเลย <laughs> ถ้าไม่ใช่ใจ
สองร้อยเหรียญก็ประมาณถ้าสองประมาณเกือบพันค่ะ
พันหนึ่งตีไปพัน
บัตรตะทง
เออ
บัตรตะทง
ตัด ปะตัดธง
บัตรตะทงคือบัตร
โอ้
Octopus
นี่นี่นี่ให้ดูให้ดู
บัตรตะทง
มันจะเป็นคล้าย pattern เดียวกันเนาะ เป็นอะไร
อากาศมันดี
ผ่านมันนี้ด้วยผ่านที่เขาเล่นม้ากันอ่ะ
จ็อกกี้
เออ
นี่ค่ะ
ถึงแล้วครับอีเกีย
ถึงแล้วอีเกีย ที่นี่ก็คือว่าธรรมเนียมที่ คนที่ แต่งงานแล้วอ่ะต้องต้องเตรียมอั่งเปาไว้แจกให้กับคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน เออธรรมเนียมการแจกอ่ะ
เข้ามาแล้วใช่ เข้ามาแล้ว สาว
โอ๊ย ตรงนี้เหมือนเป็น food center ร้านอาหาร
อ่าเหมือนเซียรังสิตเลย
กดชิงช่อง นั่งกินแป้งย่างก่อนแล้วกัน
หิวอีกแล้ว
มี Marketplace
Marketplace ครับ ไม่ใช่ Market Village นะครับ Marketplace ผมเรียกอะไรของผมว่า
อนุสถานีอีเกียเดี๋ยวตอนกลับเราขึ้นตรงนี้ก็ได้นะแล้วเมื่อกี้เราไปออกทางออกไหนวะ
อ่า มันสุดแล้ว
ซืนวาน West Station เราต้องลงซืนวาน West Station ไม่ใช่ลงแค่ซืนวาน
อ๋อเหรอ เมื่อคืน สิบสามองศา
เออ เธอเอานวัตกรรมนั้นออกมาโชว์สิ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ฮะไปไหนแล้ววะ
ผมร้อนอ่ะอ้าว
ไหม้หมดแล้วมั้ง <laughs> ถึงแล้วครับ ตอนนี้ร้านข้าวอีเกียถูกไหม
อีเกียฟู้ดอยู่ชั้นไหนไม่รู้
เนี่ย เนื้อไอติมเหรอขนม
เออครั้งที่แล้วเมนูก่อนปะ หรือมีขนมอะไรน่าสนใจ
ไม่ ขึ้นไป
โคชิช็อป
ใช่ หาอะไรให้มันเรียบร้อย ได้อะไรไป กี่ชิ้นเนี่ย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดชิ้น ร้อยกว่าบาท เอ่อ จากที่อ่านแล้ว อ่านไม่ออก เข้าเซเว่นน่ะเหรอเอ้ยไม่ใช่ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟอะไมโครเวฟ
อีเกียที่นี่เขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไมโครเวฟ safe ด้วย
อ่าไมโครเวฟ safe ก็ซื้อไปสองชิ้น เพื่อนเอาเปล่า
เข้าได้ตั้งร้อยองศาเดี๋ยวถามก่อนว่ามีใครสนใจ
ประมาณนี้เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับโต๊ะเนี่ย
กี่บาท
มาหกสิบเก้าป่ะ ข้างบน
เออมันฮะ
นู่นนะ
อันนี้เก้าบาทอันเมื่อกี้เท่าไหร่นะเจเอากลับไปวิ่งเอา
บางทีก็วุ่นนะ สุดอะ สุดตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวพาไปดูโซฟา แป๊บหนึ่ง
เราต้องลดราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินตามหานะเธอไปก่อนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูโซฟาแป๊บนึง <laughs> คู่รักเลย ผมมาประมาณสิบนาทีได้ แล้วก็ยังอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นไหม นะฮะ บ้าเห็นหัวป่ะเห็นหัวคนที่อยู่ ตรงโซฟาป่ะ ข้างล่างก็มีพาลูกหลับไปเลย สุดยอด โอ้โทษ ตอนนึกว่าคนไทยอะดิ โหยทำงานนี่ถ้าถามเดือนไมโครเวฟห้าร้อยก็แค่เรื่องปกติ <laughs> จริง สิบเอ็ดนะครับ ซึ่ง ผ่านตรุษจีนมาแล้วก็ทุกอย่างจะปิดหมด วันนี้ตลาดปิดไปหนึ่งตลาดเต็มๆที่ผมเดินไปกับคุณนุ้ย โอเคเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับ คนเริ่มเยอะ เราเลี้ยวขวานะหรือว่าจะตรงเข้าไป คนเริ่มเยอะยิ่งเย็นยิ่งเยอะ เดี๋ยวข้ามไปตอนจบเลยดีกว่าเนาะ ว่าซื้ออะไรได้บ้างเพราะว่าคนแม่งเยอะ <laughs> ขึ้นเรื่อยๆ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันไปชิบหาย เป็นไง ได้อะไร
แล้วก็กำลัง
แล้วก็ไก่เท่าไหร่สิบห้า
กลัวกินไม่หมด
หมดถ้าเราอยู่อะไรก็หมด
เย็นสองเธอดื่มร้อนหรือดื่มเย็นคะ
ดื่มเย็นเนี่ย อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันเมื่อแต่ว่าเย็นมันน่าจะแพงกว่าอันเมื่อก่อนนี้ นะ อ่ะไปดูนะครับพี่จ่ายเงินก่อนเนาะ เปล่า กดไม่ได้ โอเค
โอเค
Thank you so much. โอเค เอาครับคุณไกด์คุณผู้หญิงของเราอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> อ่ะโอเค
ใช่จะไปเอาของมานั่งข้างในนี้ไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวเธอไปก่อนเดี๋ยวเราไปเอาของ
เอาน้ำอะไรคะมาเลือกน้ำ
นี่โค้กนี่ไง มา refill ป่ะหรือว่าไง
ใช่ค่ะ โค้กใช่ไหม
อืมมันมีโค้กไง
อันไหนคะอันนี้นะอันนี้มันสิวขึ้นเอาอันนี้นะคะ
ต้องอันนี้เหรอ เรามาตั้งแต่กี่โมงนะ
ก็ดูที่เธอถ่ายดิ
เที่ยง เที่ยง
ที่เธอถ่ายมันน่าจะมี
ประมาณ
หมายถึงออกจากบ้านเลยหรือว่า
อ่า
ประมาณประมาณ
เออจริงๆฮ่องกงถ้าไปแบบไม่ต้องตามแผน มันมีอะไรให้ดูเยอะ อันนี้คือสปาเกตตี้ meatball ครับ
อันนี้เป็นแพนบอลค่ะ
plant ball อันนี้ meatball ซึ่ง สั่งมาแต่นุ้ยไม่กิน <laughs> แล้วก็มี chicken ตอนนี้กำลังนั่งรถกลับบ้าน ซึ่งมันค่อนข้างจะไกล เรื่อง ขับนานไม่เท่าไหร่ เรื่องเสียงที่ ไม่ได้มาจากรถนะมันคือเสียงคน เต็มรถไปหมดเลย ไม่รู้ได้ยินป่ะ ถึงแล้ว แบกของ ของกันมาเยอะเลย โคตรเหนื่อย
วันเสาร์อ๋อนี่มันส่งเมลมาที่เราว่าซิมเธอแบบ
อืม
ลงทะเบียนยืนยันตัวตนแล้วเรียบร้อย
เมื่อกี้เป็นไรนะ
เป็นเอาแต่ใจใช่ไม่มีเลย
ยังไงนะ
เป็นเอาแต่ใจ
แล้วต้องทำไง
โอ้โห
โอ้โห
อืม
แค่นี้ อ่ะ โอ้โหหายยัง
ก็ดีขึ้นละ
ยิ้มอะไร
ปัญญาอ่อน
เราเลยเธอ
เธอ
เอาดีๆ
เธอ
ผมซะงั้น